မင်္ဂလာပါ สวัสดีค่ะ พบกับ learnburmesewithwinwinsu อีกแล้วนะคะ เรียนภาษาพม่ากับเจ้าของภาษานะคะ เราจะพูดภาษาพม่าแล้วคนพม่าเข้าใจนะคะ วันนี้นะคะวินจะมาแชร์คำว่าคำว่า I หรือว่า you นะคะ อยากพูดสุภาพในภาษาพม่าต้องพูดยังไงนะคะ ก่อนอื่นนะคะฝากกดติดตามช่องของวินด้วยนะคะ กดไลค์กด follow เพจให้วินวินด้วยค่ะคำว่าผมนะคะ เราจะพูดว่าจะหนอนะคะ แต่ในในภาพที่วินโพสต์ไว้นะคะ ก็คือเขียนว่าเขียนไว้ทั้งข้างในและข้างในวงเล็บและก็ข้างนอกวงเล็บนะคะ ก็คือเขียนไว้ว่าจุนต่อนะคะ แต่ข้างในวงเล็บก็คือจะหนอนะคะ คือเราเขียนว่าจุนต่อเดี๋ยวเราจะพูดว่าจะหนอคือแปลว่าผมนะคะจำง่ายๆ ถ้าคุณจะเอาไปพูดอย่างเดียวนะคะจำง่ายๆ แค่ว่าจะหนอนะคะ ดิฉันนะคะ ถ้าสำหรับผู้หญิงนะคะจะมานะคะ ผู้หญิงก็เขียนว่าจุนมาเหมือนกัน แต่พูดว่าจะมาผู้ชายเขียนว่าจุนจุนต่อ แต่ว่าพูดว่าจะหนอนะคะ แล้วคำว่าคุณนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ เราจะเรียกว่าคุณก็เราจะเรียกว่าชินนะคะชิน ถ้าเป็นผู้ชายจะเรียกว่าคำยานะคะขะยาไม่ใช่คำยานะคะ คนไทยหลาย ๆ คนมักจะพูดว่าคำยานะคะ ไม่ใช่คำยานะคำยาค่ะ แล้วก็ยา ยานะคะคำยานะคะ ก็คือคุณนะคะ คุณนี้ไม่ได้เป็นคุณที่นำหน้าชื่อนะคะ ไม่ใช่ว่าคุณถ้าอยากเรียกว่าคุณวินวินแล้วกัน คุณ Win Win Su แล้วคุณจะเรียกว่าชิน Win Win Su คำยา Win Win Su ไม่ใช่นะคะ อันนี้คือสำหรับคำว่า you นะคะ โอเคค่ะ ถ้าคุณสนใจอยากเรียนภาษาพม่านะคะ แอดไลน์ ไอ ดี นี้ได้ได้เลยค่ะ เรียนภาษาพม่ากับเจ้าของภาษา learnburmesewithwinwinsu นะคะ เราเจอกันวิดีโอหน้าค่ะ နောက်ဗီဒီယိုမှာပြန်တွေ့မယ်တာ့တာ။